หน้าจอเรือนไมล์ Toyota Tiger D โฟร์ ดี ของคุณพี่พี่หลวงช้อย พี่หลวงช้อยนำมาจากอำเภอชัยบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานีนำมาซ่อมด้วยอาการเข็มความร้อนและ OdO มองไม่ชัดถอดหน้าจอเรือนไมล์จากตัวรถจ่ายแรงดันไฟบนโต๊ะซ่อมก่อนที่จะซ่อม สรุปได้ว่ากระแสผิดเพี้ยนนิดหน่อย เลขสะสมระยะทางมองไม่ชัด และเข็มความร้อนก็กระดิกถอดเมนบอร์ดหน้าจอเรือนไมล์จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดใหม่ เปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในชุดที่เสื่อม ได้ทำการจ่ายกระแสไฟเข้าไป สรุปได้ว่ากระแสไฟปกติ เลขสะสมระยะทางติดฟิล์มใหม่สีเหมือนเดิม ประกอบหน้าจอเรือนไมล์เสร็จเรียบร้อย test ก่อนที่จะประกอบในตัวรถ เปิดจ่ายแรงดันไฟ กระแสไฟกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม มิลลิแอมป์ปกติ เลขสะสม OdO อยู่คงเดิม ติดตั้งหน้าจอเรือนไมล์กับตัวรถ สตาร์ทเครื่องยนต์ เข็มใช้งานได้ปกติทุกเข็ม สถานะไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดปกติ ไฟทุกดวงใช้งานได้ปกติ เลขสะสมระยะทางชัดปกติ ขอขอบคุณคุณพี่หลวงช้อยที่ไว้วางใจนำหน้าจอเรือนไมล์มาให้เราดูแลกัน